นี่จุก
นะคะ
อ่าเงี้ยแล้วก็จึกไปเรื่อยๆเออ
จิ้มไปที่ขวดสีอะไรก็ได้นะคะ
ขอบขอบข้างนอกข้างนอกอ่ะ
แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ
อืมอืมทำอีกทำอีกเยอะๆแถบไม่ใช่
Tap ลูก tap
แถบตรงนี้สิคะ
ให้น้องใช้จับก็สะบัดแล้วก็
นี่ ให้มันอยู่ตรงขอบขอบนี้เออแถบไปเรื่อยๆอืมจุ่มอีกแถบอีกได้อีก
ทิ้งภาพลงไปเลยนะคะ ถ้าเปื้อนก็ใช้ผ้าเช็ดมือ
อันนั้นแถบใหม่
ชุบน้ำหมาดๆนะคะ เปียกนิดนึงมันจะได้เช็ดมือนะคะ
อืม
ให้น้องจิ้มเองเลยนะคะ
อืมเออ นั่นแหละ เออแถบขอบขอบเออนั่นแหละ
อ่าค่อยๆกดลงไป นะคะ กดให้เป็น
สีเหลืองสีแดง
อืม
จิ
เอาให้ทั่วๆลูกเอาให้ทั่วๆ จุ่มให้ชุ่มก่อน
สีเยอะๆดิ
เอาให้จุ่มชุ่มชุ่มเยอะๆนี่อย่างนี้อ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นของสัปดาห์หน้าหนึ่งต้นไม้แต่ว่าเราหยุดนะคะ
อ่ะแล้วหนูก็เอามาแถบเลยแถบต้นไม้นี่แถบ
เราไม่ได้เรียนนะคะครูพรก็เลยเอามาทำอาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์นี้เราไม่ได้ทำ
พุ่มต่อไปลูก อ่ะแถบไปเลย
ศิลปะเกี่ยวกับ
อ่าแถบนี่อย่างนี้
กลางวันกลางคืนแล้วนะคะ
แถบให้ทั่วเลยลูก
ของบนนี้
ไม่เป็นไรนะคะเราทดลองแล้วนะคะ
แถบเองอ่าเก่งมาก
อืมอืม
อันนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่ะสีหมดแล้วก็เติมใหม่
เติมใหม่
เติมใหม่
ไม่ไม่ต้องผสมน้ำหรอกป๊าว่าเนาะ
อืมไม่ต้องผสมน้ำเอาเลยลูก
อืม ผสมน้ำแล้วดูดิเละเทะหมดเลย
แถบไปเลย แถบไปเลย แถบให้มันเป็นพุ่มสิคะ
อืมใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆเออพอแล้วมันเลยไปแล้วเอาเป็นสีอื่นบ้างสีเหลืองสีน้ำเงินได้ไหม
ดีวันนี้คือจวน
อ่าข้างบนนี้แถบบนนี้เนี่ยให้พุ่มพุ่มพุ่มเลย อืม
อ่า
เบาๆใจเย็นๆไม่ใช่มันเลยแล้วลูก
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาที่หนูแถบจินตนาการของหนูลูก
นี่เนี่ยเออ ตรงกิ่งไม้ไหมที่ไม่มีกิ่งไม้ไม่ได้ต่อเป็นเป็นพุ่มๆไปไงลูกอืมอ่าสีหมดแล้วก็จุ่มสีใหม่ อืม อืมเอาสิอ่ะ
ช่วงนี้แล้วกันนะ
อืม โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลยนั่นแหละโอเค
จึ๊บข้ามมาดูหนูสิ
จ้ะจ้ะทำไปเถอะ
อืม
คัน
ได้ไหมคะ ส่วนมากน่าจะมีใบงานทุกคนนะคะ เพราะว่าครูพร
นี่ก็ได้
ใส่ไปพร้อม.